ตอบจะเป็นตัวให้เราเข้าใจ ถามตอบเรื่องแรกนะครับ เขาบอกว่าไม่รู้ถ้าซ้ำกับทนายต๊อบอันไหนก็ก็ดูผ่านๆนะครับ อ่าโอเค เขาบอกนายชาติ เป็นทนายความจำเลยในคดีอาญาแต่ยังไม่ได้รับค่าว่าความจึงเลิกเป็นทนายความได้ทำคำร้องให้เสมียนทนายความไปยื่นต่อศาล เนื่องจากเสมียนทนายความทำคำร้องขอถอนทนายความ เนื่องจากเสมียนทนายความทำคำร้องขอถอนทนายความ ไม่ได้ยื่นต่อศาลเมื่อถึงวันนัด ไม่ไปศาลเพราะเห็นว่าเสมียนทนายความได้ไปยื่นคำร้องแล้วศาลมีคำสั่งให้ตั้งทนายความคนใหม่ถามว่าผิดไหม หลักการใช้หลักการเดิมคือถ้าศาลไม่มีคำสั่งผิดเสมอเอาหลักง่ายๆนะครับ จะด้วยเหตุผลอะไรจะอ้างว่าเสมียนลืมก็ไม่ได้อ้างไม่ขึ้นเอาหัวใจเลยนะครับสมศักดิ์เป็นทนายความคดีพยายามฆ่า สืบพยานสิบห้าสิงหาคมห้าแปด ปรากฏว่าสมศักดิ์มีความเห็นไม่ตรงกันจำเลยแจ้งว่าจะหาคนใหม่บอกให้สมศักดิ์ไม่ไปแล้วเดี๋ยวฉันเอาคนใหม่ที่เก่งกว่าหรือที่ความเห็นตรงกันกว่าก็ว่ากันไปปรากฏว่าจึงไม่ไปศาลเพราะเชื่อสมศักดิ์ซึ่งเป็นลูกความผิดไหมหลักการเดิมถ้าทนายความศาลยังไม่ถอนผิดเพราะจงใจทอดทิ้งคดีนะครับ หลักการเห็นไหมครับเนี่ยแหละรับว่าความของเขาต้องรับชีวิตของเขามานะครับจะไปผิดใจกับเขาที่หลังก็ปวดหัวนะครับดังนั้นหลักการเดิม ต่อมา อันนี้คดีพยายามฆ่านายยุติธรรมนะครับ อ่าผมบังจอหรือเปล่าอ่ะพยายามเดี๋ยวมาอยู่ฝั่งนี้มั่งละกันอ่ะ นายยุติธรรม คดีพยายามฆ่านะนัดสืบพยานห้าสิงหา มีความเห็นไม่ตรงกันอีกแล้วกับลูกความ แจ้งว่าจะไปหาทนายความคนใหม่และจะแต่งตั้งไปในวันนัด เขาจึงเข้าใจว่าวันนัดไม่ต้องไปแล้วเดี๋ยวแต่งตั้งทนายความคนใหม่ปรากฏวันนัดมาไม่มี เหมือนเดิมถ้าศาลยังไม่สั่งก็ผิดอย่าไปเชื่อลูกความเรา อันนี้เคสนี้ศาลยังไม่ได้สั่งเหมือนกันหลักการเดิมนะครับให้จับให้จับหัวใจมันให้ได้ ศาลยังไม่สั่งก็ผิด ทีนี้เรื่องอะไรเอ่ย เรื่องให้คำปรึกษาแล้วบุญเลิศได้ปรึกษาสมชายนะครับทนายสมชายเกี่ยวกับมรดก นายบุญเลิศจะได้นำทรัพย์มรดกที่จะที่ปรึกษาไปร่วมลงทุนกับบุญศรี ต่อมาบุญศรีได้บอกเลิกสัญญา สมชายจึงไปว่าความให้บุญศรีพูดง่าย พูดง่ายๆเลยบุญเลิศเนี่ยมาปรึกษาสมชายก่อน แต่สมชายไม่ได้ว่าความให้บุญเลิศแค่ปรึกษาปรากฏภายหลังบุญเลิศเอาข้อมูลดังกล่าวไปลงทุนกับบุญศรีและภายหลังพูดง่าย ลูกความต้องฟ้องกับบุญศรี ทนายความจึงไปว่าความให้บุญศรีเนี่ย ทนายความจะบอกว่าเฮ้ยผมไม่ได้ว่าความให้บุญเลิศนะผมแค่คุยกับเขาปรึกษากับเขาไม่ได้ไหมอ้างไม่ขึ้นเขาบอกว่าถือว่าได้ล่วงรู้ข้อมูลเกี่ยวกับพิพาทจากกรรมจากการให้คำปรึกษาแล้ว หลักการคือแม้ไม่ได้ว่าความแค่ปรึกษาก็ไม่รอดเห็นไหมครับจะไปขอคำปรึกษาใครเนี่ยเป็นข้อข้อนี้ผมขอโม้นิดนึงนะครับเห็นไหมครับนักศึกษาเราจะไปขอให้คำปรึกษาใครฟรีเนี่ยคิดดูดีๆนะมันเหมือนการล็อกตัวเราเลยว่าไม่ให้เราไปว่าความให้กับคู่กรณีคนหนึ่ง ดังนั้นนะว่าถ้าถ้าเป็นไปได้นะช่วงแรกอาจจะเป็นไปได้น้อยหน่อยแต่ช่วงหลังๆเนี่ยเราว่าการให้คำปรึกษาเราควรจะต้อง คิดค่าดำเนินการบ้างเหมือนต่างประเทศเขาทำเพราะว่าเห็นไหมครับตัวมันยากมันก็ล็อกเราอยู่ เราไม่เอาตังค์จากเขาและเราก็เอาตังค์จากบุญศรีไม่ได้ด้วย เห็นไหมครับ ปุ๊บต่อมาเรื่องเงินและ ทนายความรับว่าความให้โจทก์ตกลงค่าทนายความหมื่นหนึ่งรับแล้วห้าพัน นะครับ รับว่าความให้โจทก์นะครับ หมื่นหนึ่งนะครับได้รับแล้วได้รับค่าทนายความห้าพัน ปรากฏมีการทำยอมเขาเงินมาชำระห้าพันทนายความจึงเอามาหักเลย คือในทางปฏิบัติตัวเลขนี้มันอาจเกิดขึ้นไม่ได้หรอกเพราะนักศึกษาจะมองว่าใครจะมาจ้างคดีหมื่นหนึ่งห้าพันยังไงก็ไม่คุ้มความไม่จ้างหรอกนักศึกษาอย่าไปคิดแทนเขาตัวเลขเนี่ยนะอาจารย์เขาต้องการสร้างมิติเฉยๆเอาตัวเลขไม่เยอะแต่สมมติมันเกิดขึ้นจริง ห้าพัน concept เดิมคือหักเข้ากระเป๋าเราไม่ได้เราต้องเอา ห้าพัน ไปให้ลูกความก่อนแล้วค่อยทวงลูกความมาส่วนลูกผมบอกเฮ้ยทวงมันก็ไม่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 ได้สิมันก็ไม่จ่ายเราแน่นอนถูกไหมซึ่งมันเราต้องทำแบบนั้นในทางปฏิบัติมันอาจจะเกิดขึ้นยากมันมีที่ซิกแซกมีนู่นมีนี่แต่ถ้าเกิดจะตอบเอาคะแนนต้องตอบว่านำมาหักไม่ได้เพราะเป็นการรับเงินแทนลูกความ นะครับเห็นไหมครับหักไม่ได้ นำบัตรไม่คิดค่าทนายความไม่เรียกร้องค่าจ้างปั๊บผิดเลย หลักการคือบอกว่ากี่บาทก็ไม่ได้บอกว่ากี่บาทบอกได้เฉพาะเดี่ยวๆลูกความเดินไม่ใช่บอกว่าบอกกี่บาทไม่ได้งี้ผมจะว่าความยังไงอ่ะเพราะว่าลูกความมาหาผมก็บอกตังค์ไม่ได้หมายถึงบอกเดี่ยวๆเดี๋ยวคุณจะบอกกี่บาทกี่แสนกี่หมื่นบอกไปเลยแต่ถ้าเกิดคุณโฆษณากับบุคคลทั่วไปในเว็บไซต์ใน Facebook ในป้ายหน้าสำนักงานคุณบอกว่าฟรีก็ไม่ได้คุณบอกว่า จัดการมรดก หนึ่งหมื่น บาทก็ไม่ได้นะครับคุณต้องคุยกันเดี่ยวๆเอา มันจะเป็นในบทวิจัยเขาบอกว่ามันจะเป็นการเหลื่อมล้ำกันนะครับ เนี่ยครับเหมือนเหมือนเดิมฮะทำสัญญาตกลงว่าความโดยไม่คิดค่าโดยคิดค่าตอบแทนจากเงินที่ลูกความได้รับ อันนี้ก็ไม่ได้มันมีสองส่วนนะครับ ถ้าไม่ได้คิดเปอร์เซ็นต์จากลูกความได้รับมันมีกลุ่มหนึ่งที่เลี่ยงกฎหมายทำนะครับก็ไม่ผิดมรรยาทอย่างเช่น ว่าความให้ก่อน แต่ถ้าว่าความชนะขอหนึ่งแสน ไม่รู้แหละลูกความจะได้กี่บาทแต่เราได้หนึ่งแสนเขาเรียกว่าไม่มีส่วนได้เสียเพราะไม่ได้คิดค่าตอบแทนตามส่วนเงิน เพราะเราคิดก้อนกลมๆเขาจะได้หนึ่งล้านเขาจะได้ห้าแสนเขาได้แปดแสนเราต้องได้หนึ่งแสนเสมอแบบนี้ได้แต่เกิดว่าถ้าคุณว่าความและผมว่าความแล้วคุณได้เงินเยอะผมได้เยอะคุณได้น้อยผมได้น้อยอย่างเช่นผมขอ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ไม่ได้ นะครับ โอเคนะครับก็อุทธรณ์คำสั่งภายในกี่วันสิบห้าวันนะครับนักศึกษาดูมันผ่านทนายต๊อบได้สอนแล้วนะฮะผมจะไปไว ขอดูน่าสนใจอันนี้เรื่องอะไรเอ่ย ทอดทิ้งคดีเหมือนกันหลักการเดิม สมศักดิ์ เป็นทนายความจำเลยว่าความอันนี้เหมือนจะซ้ำนะเดี๋ยวก่อนนะ ก็คือหลักการเดิมนะครับ ทนายน้อยห้ามถูกถูกว่าความสามปี นะครับ ทนายน้อย นายน้อยนายน้อยทนายความถูกเป็นทนายความสามปีแต่ระหว่างนั้น ไปเป็นทนายความยื่นจากการมรดกมีระวางโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทนะครับก็คือระหว่างที่ถูกพักนะครับ นี่ทนายต๊อบสอนบ้างแล้วนะเดี๋ยวผมจะดูข้อสำคัญสำคัญให้ หลักเดิมนะครับเห็นไหมข้อสอบมันออกมาประมาณนี้นายจันเป็นทนายความในคดีอาญาไม่รับค่าว่าความจึงไม่ไปศาล ไม่ได้นะครับ และเข้าใจว่ามีการถอนทนายความแล้วไม่ได้ concept ก็คือ อย่าเข้าใจว่าศาลถอนแล้วต้องศาลถอนแน่นอนเท่านั้น นะครับเอา concept ไป คดีมรรยาททนายความศาลมีหนังสือแจ้งมาว่าทนายความไม่ไปศาลตามวันนัดโดยไม่แจ้งเหตุขัดข้อง ทำให้คดีต้องเลื่อนไปเสมียนทนายความลงวันนัดผิด หลักการของทนายความ ผิด ลงวันนัดผิดจำวันนัดผิดต้องรับผิดชอบด้วยตนเอง เห็นไหมครับ รับฟังไม่ได้ ทั้งวิธีพิจารณาความแพ่งที่เคยเออเคยอ่านคำพิพากษาศาลก็ดี คำพิพากษาของศาลฎีกาก็ดีเกี่ยวกับการจำเลยไม่ไปนัดคู่ความไม่ไปนัดโดยอ้างว่าจำวันผิดไม่ได้แต่เกิดอ้างว่าป่วย อ้างว่าอุบัติเหตุ อ้างว่ามีเหตุสมควรอื่นๆเช่นเกิดอุทกภัยร้ายแรงถนนขาดไม่สามารถมาได้อย่างนั้นมันเป็นเหตุขัดข้องที่อ้างได้แต่บอกว่าจำวันนัดผิดไม่รอด เขาบอกว่าทนายความต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูง นะครับ คดีขอแรงทนายความได้รับหนังสือจากศาลถึงวันนัดไม่ไปศาล นะครับผิด อันนี้ก็นานๆออกทีนะครับเป็นทนายความขอแรง ได้รับหนังสือจากศาล ไม่ไปศาลแต่ในทางปฏิบัติอาจจะไม่เกิด เพราะ เจ้าที่เขาจะโทรมาคุณทนายความจะมาไหมและทนายความก็จะดีใจโอ้โหไปเลยครับ รีบไปเลยโอ้โหนานๆจะหลุดมาคิวเราแต่ถ้าเกิดว่าข้อสอบเขาถามแบบนี้ก็ต้องตอบแบบนี้ว่าเขาไม่ไปเพราะเขาต้องแจ้ง ถ้าไม่ไปจะต้องแจ้งนะครับเขาเรียกว่าได้รับ ได้รับหน้าที่และไม่แก้ต่างในคดี ในคดีอาญาและจงใจขัดนัดนะครับ นะครับก็ concept เดียวกัน รับเงินค่าทนายความแล้วแต่ไม่ฟ้องยังไงก็ผิดเต็มๆนะครับอังคารได้รับเงินนะครับ ค่าทนายความมาบางส่วนแต่ไม่ฟ้องคดีให้ผิดเต็มๆถือว่าเป็นการยักยอกฉ้อโกงยักยอกตบัดสินลูกความนะครับ ได้รับความลับแล้วก็ไป ก็คือเรื่องอายุความนะครับตรงนี้ทนายต๊อบได้สอนไปแล้วนะครับผมขอผ่านไว้นะครับใกล้จะหมดแล้ว นี่ข้อขอดูข้อนี้นิดนึง นายจันทนายความตกลงว่าความให้อังคาร โดยไม่ทำสัญญาไว้เป็นหนังสือและไม่ฟ้องคดีให้ผิด คือพยายามจะให้เห็นว่าแม้สัญญาจ้างจะไม่มีหนังสือก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าข้อเท็จจริงมันปรากฏว่าเราได้รับเงินมาแล้วเป็นค่าว่าความและไม่ฟ้องคดีให้เขาผิดเหมือนกันทนายความจะไปหัวหมอสู้ว่าเฮ้ยไหนอะสัญญากู้สู้รอดไหมไม่รอดนะครับ ผิดมรรยาททนายความเพราะจงใจทอดทิ้งคดีแล้วก็หน่วงเหนี่ยว ทรัพย์สินไว้ด้วยนะครับ ก็ ตัวนี้ดูนะเป็นโครง ทางทีมงานทำสรุปมาให้ นะครับผู้ที่ได้รับความเสียหายไม่มันมันจะกว้างกว่าผู้เสียหายโดยนิตินัยตามวิธีพิจารณาความอาญาแต่โดยหลักมันออกก็คือต้องเป็นลูกความมาแหละนะครับแต่นักศึกษาจะสังเกตว่าอย่างเช่นเรื่องเงินเนี่ยมันกว้างกว่าทางอาญา ทางอาญามันต้องชัดเจนเบียดบังไปนี่มันแบบช็อตแล้วเอาไว้หมุนก่อนสักเดือนสองเดือนมันก็ผิดแล้วเพราะมันมีเหตุผลอะไรที่จะเอาเงินลูกความไว้ไม่มีหรือแม้กระทั่งหักกบลบหนี้ถ้าเป็นทางอาญาอาจจะผิดไหม ไม่ผิดก็รับเงินมาก็คุณเป็นหนี้เราอ่ะมันผิดฉ้อโกงผิดยักยอกไหมไม่ผิดน่าจะไม่ผิดนะครับบางกรณีน่าจะไม่ผิดแต่ถ้าเกิดเป็นมรรยาททนายความมันผิดแน่นอนนะครับ ใครแจ้งได้บ้าง หนึ่ง ผู้เสียหายทนายความหรือศาลจะต้องกล่าวหา อันดับที่หนึ่ง สอง สามคือต้องผ่านการกล่าวหาแต่ถ้าเกิดว่าเรามีเรื่องกับอัยการหรือพนักงานสอบสวนเขาก็แจ้งได้เลยแจ้งตรงกับกับคณะกรรมการมารยาทหรือแม้กระทั่งคณะกรรมการกรรมการมารยาทปรากฏเองอย่างเช่นประมาณปีสองปีที่แล้วอย่างเช่นที่ทนายความดังๆออกสื่อเยอะๆเป็นเรื่องที่กรณี คณะกรรมการมารยาทเขาเรียกปรากฏเองแต่ด้วยมารยาท